คู่รักวัยรุ่นสุดฮอตตอบแล้วมี plan แต่งงานกันเมื่อไร เป็นอีกหนึ่งคู่รักสุดฮอตที่น่ารักและเป็นขวัญใจของวัยรุ่นหลายคนอย่างก้อยอรัชพรและนิกกี้ณฉัตรโดยเราจะเห็นโมเมนต์มุ้งมิ้งของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งผ่านโซเชียล อยู่ด้วยการพากันทำงานหาเงินเห็นแบบนี้แล้วหลายคนก็อยากรู้ว่าจะมี plan แต่งงานกันเมื่อไรเอ่ยล่าสุดก้อยและนิกกี้ได้ตอบชัดแล้วถึง plan แต่งงานผ่านรายการช่อง YouTube ตอนเปิดบ้านใหม่ก้อยพร้อม คิว แอนด์ เอ อยากแต่งงานกันหรือยังทั้งคู่ตอบตรงกันค่ะว่าอีกนาน
งานนี้
ก้อยบอกต่อว่าเรื่องแต่งงานเป็นอะไรที่รู้สึกขึ้นเองว่าเป็นแบบความรู้สึกตอนนี้อะไรงี้ นิกกี้เสริมต่อว่าไม่ใช่ไปแต่งแล้วขอหย่าอะไรงี้ ก้อยบอกต่อว่าเราก็ต้องรู้จักกันให้ดีพอ แต่งงานไม่ใช่เรื่องสำคัญเท่าไหร่นะปัจจุบัน เอาล่ะจ้ายังไงก็แล้วแต่ถ้ามีข่าวดีเมื่อไหร่แน่นอนพวกเขาจะรีบแจ้งทันที จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ